Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายบ้านเดี่ยว สองร้อยสี่สิบแปด ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอจาน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ สาม ตำบลดงมูลเหล็ก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เมตร อยู่ในชุมชนหมู่บ้าน ห่างจากถนนทางหลวงหมายเลข สองสามสองหก อยู่ที่ประมาณ หกร้อย เมตร เข้ามาก็จะเป็นถนนคอนกรีตค่ะ ลักษณะของที่ดินจะเป็นที่ดินถมสูงนะคะ สูงกว่าเพื่อนบ้านเลย น้ำไม่ท่วม ภายในที่ดินมีบ้านตึกหนึ่งชั้น ยกพื้นสูงประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวฝรั่ง หนึ่งครัวไทย มีห้องโถงกว้างๆอยู่สองส่วนด้วยกันค่ะ คือส่วนที่ยกสูงต่างระดับบันไดสองขั้นนะคะ และมีห้องนั่งเล่นส่วนที่เป็นพื้นราบธรรมดาค่ะตัวบ้านจะถูกออกแบบให้อยู่ด้านท้ายของที่ดินนะคะ ด้านหน้ายังมีพื้นที่อีกกว้างขวางเลยค่ะ ที่ดินถมสูง เขตแดนชัดเจน ติดถนนสาธารณะ ซึ่งห่างจากคอนกรีต ยี่สิบ เมตร ด้านซ้ายและด้านขวามีต้นผลไม้ปลูกไว้เป็นแนวยาวค่ะ มีทั้งมะม่วง มะขาม ชมพู่ แก้วมังกร มะพร้าวน้ำหอม ขนุน กล้วย ปลูกเป็นแนวยาวไว้เลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการตัดแต่งนะคะ ปกติต้นก็โตพอสมควรเลย อายุน่าจะประมาณ สิบ ปีก็มีนะคะ ทำเลที่ตั้งก็ดีค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์เพียง เจ็ด กิโลเมตร ห่างจากตลาดร้านค้าร้านสะดวกซื้อเพียง สอง กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลศูนย์ราชการประจำจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ที่ เก้า กิโลเมตร ตัวบ้านก็เป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ สวยงามน่ารักกระทัดรัดนะคะ แล้วก็มีพื้นที่กว้างขวางสำหรับจัดสวนหรือปลูกผลไม้เพิ่มเติมได้ค่ะ ประตูหน้าต่างของบ้านหลังนี้จะเป็นกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็บริเวณรอบบ้านบรรยากาศร่มรื่น มีสวนผลไม้ มีโรงจอดรถขนาดใหญ่ ตรงนี้สามารถจอดรถได้ สองถึงสาม คันนะคะ แล้วก็ด้านท้ายบ้านก็จะเป็นครัวไทยค่ะ ครัวไทยมีเคาน์เตอร์ทำครัวขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีตู้เก็บของไว้ให้เรียบร้อย ส่วนพื้นที่บริเวณครัวนี้นะคะ สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้เลย เพราะว่าขนาดกว้างขวางมากๆ ด้านนี้ติดกับครัวนะคะ ก็จะมีประตูห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งเชื่อมกับห้องนอน เปิดเข้าทางห้องครัวหรือว่าห้องนอนได้เลยค่ะ ห้องนอนก็ขนาดมาตรฐานนะคะ ถัดจากครัวไทยนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวฝรั่งเล็กๆค่ะส่วนของห้องโถงจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ โดยการทำพื้นยกสูงต่างระดับบันไดสองขั้น ซึ่งข้อดีของการออกแบบยกพื้นสูงต่างระดับสำหรับห้องโถงนะคะ ก็สามารถทำห้องดูทีวี หรือว่าห้องนั่งเล่นได้อย่างลงตัวค่ะ ต่างระดับขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ด้วยบันไดสองขั้นนี้ก็จะมีห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องที่สูงที่สุดแล้วสำหรับบ้านหลังนี้ ห้องนี้จะมีกระจกหน้าต่างบานเลื่อนขนาดใหญ่เลยค่ะเหมาะกับการชมวิวนะคะ บริเวณรอบบ้านได้แบบชัดเจนมากๆเลย ด้านนอกอาจจะเป็นสีทึบนะคะ ออกดำหน่อย แต่มองจากด้านในออกไปนะคะ จะสามารถมองเห็นภายนอกได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เจ้าของเสนอขายในราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ราคาสามารถพูดคุยต่อรองตรงกับเจ้าของค่ะ บ้านหลังนี้เหมาะสำหรับเป็นบ้านพักสำหรับครอบครัวค่ะ มีพื้นที่เยอะเลยสำหรับการจัดสวน อยู่แบบร่มเย็นนะคะ ลมโชยเย็นที่ดินถมสูงมากๆ และที่สำคัญน้ำไม่ท่วมค่ะ สนใจนัดชมพูดคุยต่อรองกันก่อนได้เลยนะคะ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.